จอยังสวยอยู่นะครับผมลูกค้าทำตกนะครับ แล้วก็แตกตรงมุมนะครับ สวัสดีครับ จากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะลอกเปลี่ยนกระจกจอรุ่น iPhone 7 Plus นะครับ อันนี้จอยังสวยอยู่นะครับผมลูกค้าทำตกนะครับ แล้วก็แตกตรงมุมนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ สามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกที่แตกออกได้นะครับ จอต้องทัชสกรีนได้ปกติทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ไม่มีความช้ำของจอหรือว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผม โอเคครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการลอกกระจกจอรุ่น iPhone 7 Plus นะครับ ก็ทัชใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเค สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากลอกหรือว่าเปลี่ยนกระจกจอนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ